สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องเช่นเคยนะคะ
วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบ ก็มาดูตารางนะคะสำหรับการคำนวณเงินประกันรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สองนะคะโดยใช้ข้อมูลย้อนหลัง หกสิบ วันนั่นเอง หลังจากที่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีการประชุมเพื่อเคาะราคากลางอ้างอิงของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มาดูกันนะคะว่ายางแต่ละชนิดนะคะจะมีราคากลางอ้างอิงเท่าไหร่ แต่ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะคะ คลิปหนึ่งสำหรับราคากลางอ้างอิงนะคะ แล้วก็มาดูวิธีการคำนวณคร่าวๆนะคะ อันนี้จะไม่บอกถึงว่าจำนวนกี่ไร่นะคะ แต่จะเอาไร่ก็คือสูงสุดก็คือ ยี่สิบห้า ไร่ เพราะว่าประกันรายได้ให้ได้ไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่นะคะสำหรับชาวสวนยางค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าการคำนวณเงินโครงการประกันรายได้สำหรับยางพาราระยะที่สองนี้จะได้เท่าไหร่นะคะ คำนวณกันเลยค่ะและนี่นะคะก็เป็นการคำนวณเงินโครงการประกันรายได้ให้กับชาวสวนยางพารานะคะ ก็คือใช้ข้อมูลย้อนหลัง หกสิบ วันตามประกาศราคากลางนะคะ ซึ่งก็มียางสามชนิดก็คือยางแผ่นดิบ น้ำยางสด ยางก้อนถ้วยนะคะ ราคาที่ประกันไว้ก็ยางแผ่นดิบก็ หกสิบ บาท น้ำยางสด ห้าสิบเจ็ด บาท ยางก้อนถ้วย ยี่สิบสาม บาทนะคะ แต่ว่าราคากลางออกมาก็คือยางแผ่นดิบนั้นอยู่ที่ หกสิบจุดหกสิบสอง นะคะ ซึ่งยางแผ่นดิบนี้นะคะจะไม่ได้รับการชดเชยนะคะสำหรับน้ำยางสดก็อยู่ที่ ห้าสิบสองบาทแปดสิบหก สตางค์สำหรับส่วนต่างก็อยู่ที่ สี่บาทสี่สิบสี่ สตางค์นะคะ และก็ยางก้อนถ้วยนะคะ สิบเก้าบาทเก้า สตางค์ ส่วนต่างก็อยู่ที่ สามบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์นั่นเองนะคะสำหรับปริมาณผลิตตามเนื้อยางแห้งนะคะ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนก็คือยาน้ำยางสดนี้ ยี่สิบ นะคะ ยางก้อนถ้วยก็คือ สี่สิบ นะคะสำหรับเงินประกันรายได้แต่ละเดือนนะคะ ก็จะเป็นบาทต่อไร่นะคะ ก็คือสำหรับน้ำยางสดส่วนต่างนะคะอยู่ที่ สี่บาทสิบสี่ สตางค์ ก็นำ สี่บาทสิบสี่ สตางค์นี้มาคูณกับจำนวนปริมาณผลผลิตก็คือ ยี่สิบ นะคะ และก็จะได้ออกมาเป็นเงินค่าประกันรายได้แต่ละเดือนก็คือ แปดสิบสองบาทจุดแปด สตางค์ ดังนั้นนะคะ เราจึงเอา แปดสิบสองบาทจุดแปด สตางค์เนี่ยแหละค่ะ ไปคูณกับจำนวนไร่ของตัวเองนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนไว้ อันนี้เราคูณ ยี่สิบห้า ไร่ก็คือสูงสุดเลยนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ ส พันเจ็ดสิบ บาทนั่นเองค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะก็คือเดือนของเดือนตุลาคมนะคะสำหรับน้ำยางสดถ้าเกิดว่าใครมี ยี่สิบห้า ไร่ก็จะได้อยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบ บาท ถ้าเกิดว่าใครที่มี ยี่สิบ ไร่ สิบ ไร่ก็เอาจำนวนไร่คูณกับ แปดสิบสอง บาทจุดแปดสตางค์เนี่ยคูณได้เลยนะคะ และก็น้ำยางก้อนถ้วยนะคะ ส่วนต่างอยู่ที่ สามบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์สำหรับปริมาณผลผลิตนะคะ สี่สิบ ฉะนั้นเราก็เอา สามจุดเก้าสิบเอ็ด เนี่ยนะคะ คูณกับ สี่สิบ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสี่ นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสี่ นี้นะคะ คูณจำนวนไร่สูงสุดก็คือ ยี่สิบห้า ไร่ อันนี้ก็คูณ ยี่สิบห้า ไร่เป็นตัวอย่างนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสิบ บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมี ยี่สิบสี่ ไร่ ยี่สิบสาม ไร่ หรือว่าสิบ ไร่นะคะ ก็เอาจำนวนไร่คูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสี่ ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นเงินค่าประกันรายได้ก็คือส่วนต่างที่เราจะได้รับนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือการคำนวณเงินประกันรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สองในงวดแรกนะคะสำหรับเงินส่วนต่างค่ะ